ลัคกี้เนี่ยหมายถึงว่าเป็นเมนูลาบครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะไอ้ก้าว
เอ้าง่ายจะตายก็ลัคกี้แปลว่าโชคลาภเพราะฉะนั้นมันก็แปลว่า
ลาบ
เฮ้ย
ครูจะไปคำต่อไปถ้าแกรนพูดคำว่า เริ่ม
เริ่มค่ะ
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อ
คำนี้แหละลูก
หม่อมหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
แม่หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ลูกมาถูกทางแล้ว และแม่เนี้ยไม่ได้แม่ที่อยู่ในไทยด้วยเป็นแม่ฝั่งจีนน่ะ
อ๋อ มาม่า
เดี๋ยวก่อนนะ ดังๆที่ตอบว่า
มาม่าค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วมันจะเป็นฝั่งจีนได้ยังไงครับ
ฟังครูนะ มาม่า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 
เพี้ยนจะเป็นมาม่าได้
เพี้ยนเสียงไปมาม่าได้ไงลูก คำนี้ค่ะ ตอบได้ให้ตอบยกมือได้ถ้าเกิดว่ารู้แล้ว
ต้องเกี่ยวกับหมูไหมคะครูมีคำว่าพริก
ใช่ค่ะ
หมูแผ่นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ผมรู้ครับ
เฮ้ย
พริกเฟรมคือ
คือ
หมูกรอบครับ
เฮ้ย
หมูกรอบได้ไงวะ
พริกก็หมู เฟรมก็กรอบรูปรวมกันเป็น
หมูกรอบรูป
หมูกรอบเฉยๆเพื่อน
ถูกต้องค่ะ โอ้โห
ก้าวเก่งว่ะ
คำนี้ค่ะ
อุ้ยอ๋อ
screenshot พริก
อีกที่
screenshot พริก
แปลว่าอะไรคะ
นิกกี้ตอบได้ครับครูเพ็ญศรี
เฮ้ย
ไม่ให้เป็นอาหารเหนือครับ
เฮ้ย
นี่อาหารเหนือครับ
ใช่นะ
นี่
แต่จริงๆบางทีก็มาทางอีสานได้
กินกับก๋วยเตี๋ยวได้หรือเปล่า
ได้
ถ้า screenshot ในมือถือคือ
แคป
พริกคือหมู
รวมกันเป็นแคบหมู ถูกต้องค่ะ
ยังไม่พอเท่านั้นครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องหมูหมูข้อนี้หนูขอ
ไอ้แปนดีๆนะ
ไม่ฉีก
อะไรคือไม่ฉีกวะ พูดอะไรวะ
ไม่ฉีก
เธอดูมั่นใจมากนะไหนจะแปน
ผมไม่ฉีกแน่นอนครับ
นี่ไง
คือคนละด้าน
ทำอะไรของเธอ
เฮ้ย
ยาวมาก
ข้อนี้ เมนูอาหารชื่อว่าอะไรครับ
มีหมูแหละมีคำว่าพริกอะ
หมูพะโล้
ผิด
หมูสามชั้น
ผิดแกรน
หมู
ผิดผิด
หมูพงเทพ
ผิดเฉลยครับ
อะไร
เอ้ยเฉลยดีกว่า
เป็นเมนูที่ทุกคนกินอยู่ทุกวันกินประจำง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะ ไรซ์แปลว่าอะไรครับ
ข้าว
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 กำลังพูดว่า Hey pig maybe next day
ข้าว
ข้าวเฮ้ยหมูวันถัดไปนะเฮ้ยหมูวันถัดไปนะ
นี่บอกว่าเป็นเรื่องราวของ
ข้าว
ผัดเหรอ
ผัดหมู